สวัสดีค่ะพี่อ่ะเขาเคยใช่ไหมเนี่ยเคยในตาโอ้ยใหญ่เรื่องอะไรกัน
ไอ้
โอ้
อ้ายเขาว่าตาเป็นผู้ชาย
สวัสดี FC มาร์กี้จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องมากกี้นะคะ พี่น้องไม่กินอันต้มตำมีหยังตำทะเลโอ้ยแบบเผ็ดเด้อแต่ว่าแซ่บอยู่
ดำนรก
อร่อยแซ่บมากนะคะ
บรรยากาศจ้า
เอ๊ะ
ผู้ป่าผู้ป่าอยู่
เป็นยังไม่มาใครเพิ่ม
อืม
เลย
ไปแล้วแซ่บอยู่
เป็นหน่อยๆ
หึ
บ้านเข้มหักปันใดเนาะ
อืมเพิ่มแห้งแล้ว
เข้มอยู่เจ้
เอาไปให้ใหญ่ทีนึง
มัน
เจ้ากินเข้มเนาะ
อืมเข้ม
ที่ไหน
มาแล้วพี่อยาก
หลาย
บ้างลูก
มาด้วย
ที่ไหนบ้าง
หนูก็กินนะคะเยอะๆให้ FC กินหน่อยค่ะ
เอาอย่างวันที่สี่นะ
ไอ้จ้า
ไอ้ต้า
ว้า
ไอ้ต้า
โอ้จ้า
อ้ายยังไหนลูก
เอื่อยจะลูก
เอื่อยตัวนั้นนะเอื่อยผู้บอกสวยนะก็สิว่าอ้าย
อ๋อเอิ้นอ้ายเด้อ
บอก
เอาเอิ้นอ้ายเด้อ
เอื้อยไหนตลอดเลยวันนี้
ไอ้ตาดิ
อืมเป็น
ว่าตาเป็นผู้ชายตาบ่ได้เป็นกระเทย
อืม
ไอ้วินยังเป็นกระเทย
อืมอะไรปกติเท่าไหร่ยืน
เอา
สวยอยู่บอก
เอา
เอา
เอาพี่ว่าสั่น
คือสิบ่สวยเบื้องหลังก็จะว่าสวยอยู่
เดี๋ยวไลฟ์สดจบนี่ละตี
อืม
เว้ย
สวยพี่ตาเป็นไงสันรอหรือสวย
รอ
น่าพี่ตารอมัน
แล้วเบิ่งเบิ่งทางยางเด้อลูกเด้อทางสังเกตกระเทยกระได
พี่ตาจะไปเป็นนั่นแต่งแต่งหญิงเนี่ยที่สนาไม่ให้เอาเปิดวงที่สนา
เบิ่งตั้งยัง
แซ่บเนาะ
พี่ตาจะเป็นแต่งหญิงจะคืออยู่บ่
อืม
อ้าว
เอา
งอก็คือ
เอาคือตัวเนาะ
ไหนตังอ่ะตังอยู่ไหนเล่นเล่นเล่นเกมได้ได้เมื่อวานไหนกี่
เออ
หนู
บาทอยู่ไหนตังอ่ะ
บอก FC หน่อยหนูเล่นเกมได้ตังค์กี่บาทเมื่อวานอ่ะ
เล่นเกมรายได้อะช่องไม่ยุ้ยอ่ะ
อืม
ไอ้ตาก็ได้มาเรียน
เออ
อาจจะไปอยู่นะ
หนูเล่นยังบาทลูกบอก FC หน่อยเล่นสามสิบเกม
หนูตักได้เท่าไหร่
ตักตักเงินเดี๋ยวยังบาทเมื่อวาน
อืม
ตาแบบเลย
อืมไม่ยัง
แล้วน้ำ
ได้
บาทอ่ะ
ก็ไหล
เอาตู้
ขออยากจะบาทตัวเธอ
อืม
เด็ก
อะไรลูก
แต่พอดีแล้วล่ะนี่แค่คนหนึ่งมันมาแก่
กินอ่างกินกินอ่างท่านผู้ชมหน่อยเร็วกินอ่างท่านผู้ชมหน่อย
อืมไอ้ตา
โอ้กินข้าวบำบำอยู่พี่น้องเลยสวัสดีน้อง
เออมาถอดถอดแป๊บเดียว
สวัสดี FC น้องมาร์กี้ชาแนลนะคะ
เขาเข้มมาถอดเอา
เอาไม่ถอดอะไรอยู่
อืม
ได้
ถอดแสบไปเข้มจำ
อืมถอดพอดีจ้ะ
บุ้งวัด
เราเฮ็ดเอาสิ
อืม
เอาเอาเอา
เนี่ยตอมเฮ็ดไปสอง
เอาของมาเลย
สองถังเหมือนค่ะ
อะไรลูก
ขอเขาเนี่ย
ของมาเลย
ขอเขาเนี่ย
เอาของมาในจานตัวลูก
แต่ยังไม่ได้แบบ แต่เกิดบ่
ต้มน้ำเกลือเขาค่ะ
อะไร เอาเข้ามา
ของมาในจานตัว
เขาค่ะพี่ตาคนสวยเห็นไหม
ตาชุดรอป่ะ
ว่าคือเนี่ยเบิ้งหน้าว่าให้ว่าคนสวยบ่บอก
กับกับว่าสวยนี่แหละกับจังสิว่าจังไดกันนะ
อยู่ว่าจังสัน
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
อ่า
สวยไหมสวยไหมรอเหรอ นี่ เห็นพ่อเห็นด้วย
รอรอมันเริ่มพี่น้องแซ่บแซ่บต้องมาเผ็ดเนาะเราก็แซ่บอยู่
เลย
เราก็ถามหารถบนตลาดครับมาหน้า
ไม่ได้ถามแต่โควิด
กุ้งกุ้ง
ตามหาจ้าเลี้ยงสิเอาไข่มันขยับขยับไปทีมกันว่า
ดูดพักออก
อืมไม่เผ็ด
เอาพักออกนะ
ตลาดนะโควิดก็ว่าตั้งหรือตลาดนั่งข้างเขาก็มาตั้ง
ตำหูตำหู
เดี๋ยวพี่เอาไปเด้ออืมแซ่บมาก
ให้เรื่องทั้งหกคน
หืม
โอ้ย
ขนาดเรื่องผู้เดียวให้เรื่องทั้งหกคนยังมา
เอาแม่กินกันเลยอร่อยมากไหมคะพ่อยังชื่อไปเบิ้งรถไหมแม่ยิงเนี่ย
เออเข้าไปบังรถแม่ไม่ยิงนะลูก
เบิ้งรถไหมแม่ยิงเนี่ย
นั่นดี
ซื้อมาจากบาทหาแม่ยิง
ง่ายๆเลยนะ
นั่นดิ
ซื้อมาจากบาทเดี๋ยวเอาไปใส่ไฟไปเบสบอลไหม
แม่หญิงซื้อใบไผ่ซื้อใบเบ็ดบ่
นั่งไปหาแม่หญิงเร็วพา FC ไปเบิ้งเร็ว
เอาไปลูกวะไปไหนไม่ต้องมานั่งเสียเอาน้ำมนต์มาใส่แล้ว
มาส่ง
เอาเร็วเร็วไม่ต้องมานั่งเสียน้ำมนต์มาใส่ลูก น้องมากกี้จ้าพามา
โอ้
เหรียญไม่ใส่เหรียญได้
แค่รอดหน่อยหน่อยนึง
ฮะ
มันบ่มีตัว แม็กเลื่อนกัน แม็กอะสี่หมื่นแปดอ๋อนี่คือบ่ใส่หน่อย
ใช่บ่ได้
ใส่บ่ได้มันคนละลายมันคนละหลอกใส่บ่ได้แล้ว
ดีไหมลูกหนูอยากขับไหมหนูอยากนั่งไหมคอยนั่งนะ
เนอะบ่ซื้อมาตลาดผู้หญิง
นั่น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 
บ่ได้มี
ดูความแก่นค่ะ ดูความแก่น ความแก่นของนางเลย
ได้ยังมันบอก
ตีกันได้อีตากันนะ
มันก็ดีแซ่บครับ
ความดื้อของนาง
มันพอดีครับ
ไม่แดง
พอเบิ่งนะ
ต้มกินอีกต้มกินอีก
โอ้แสบท้อง
เนี่ยมึงเข่าได้ด้วยแหละตา
กินเขาวบ้ามบ้ามเอ้ย
ย่านบ่หุ่นบ่สวยบ่สิใส่ชุดหญิงบ่ได้บ่
อืม
อืม
เขามาเนี่ย
ไปทอดมาหากินแล้วนั่นแสบออกมาถอดมากินบ้าง
อืมหอมไม่กิน
โอ้
ทอดไข่เค็มแซ่บอีหลี
นะคะ เจ๊ว่าไงเจ๊
บ่ต้องพริกยังใจเด้อเพราะว่ามันนัว
เลยอะคือ
อะไรลูก
ประมาณนี้
ไม่ผีอะ
อืมพี่แม็กโอ้พี่แม็กได้เลยมาโอ้
แม่ตอบมาผัด
ลาบัด
ของคุยผัดเหลียวไว้ค่ะ
อ๋อกับ
มาหมาซื้อเนาะ
ก้อนมาชื่อมาแล้วไม่ซื้อมาเหรอใช่หรอ
มาหมาก็ขอทาเพื่อนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาไปฟัดประมาอืม
เอามาใส่ผัดใส่หยังบ่
บรรยากาศจ้าบรรยากาศ
ใส่
ใส่เครื่องปรุงมันซื้อ
เอาสิกินมาผู้เดียวที่นี่
เอามาให้หมูกินน้ำไหม
กินข้าวปะนะ
เนี่ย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 อะไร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 
ไปตัวไม่มา
อะไรลูก
ตัวร้านเจ็บป่ะ
ขนาดสร้างเขาต่ำบ่เผ็ดด้วยนี่
ไปไม่เจอ
เออขนาดว่าจะเผ็ดด้วย
หันตะหลังใส่พี่น้องไว้มากะหรี่
โอ้อร่อยไหม
โชว์ดิเต้นโชว์ดิ
เอากิน
บัวไอ้ไอ้
บัวฉัน
เห็นไหมขายโจ๊ะโจ๊ะเห็นว่าไอ้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
นี่
เอาก็มาสื่อผมบ้านก็มาสื่อแล้วว่าแซ่บบ่ว่าซั่นผมบ้านก็มาสื่อ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
ก็มาสื่อดูแต่ว่าซั่นผมบ้านก็มาสื่อแซ่บบ่เพิ่นว่า
บ่แซ่บแล้วบ่มีหม้องซื้อ
โอ๊ะ
มึงเรามาขายดิ
ชื่อดูบดีสำบอหญิง
อย่าเว้า
เอาเลยว่าแซ่บ
นี่แหละ
โอ๊ะ
ทางอยากเขา
นี่ไง
บอแมนอยาก
อีอียังเกาะยังเกาะ
อยากกินอันกุ้งเพื่อนน่ะนะมันเหลือเดี๋ยว
อย่ามาห่วง
นี่ไง นี่อยากเขาอืม
นี่
อ๋อ
เอาแม่ก็จะมาหุ่นจังสิวะ
เอาหยอดตาแล้วนะคะ
แม่เขาไม่กินน้ำนะ
เมื่อตาให้รถ
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก
อะไร
โอเคถึง
บอก FC หน่อยอร่อยไหม
แม่เขาขบวน
นั่น
อู้เออไปแล้ว
เผ็ดมากนะคะ
เก่งครับกินข้าวบามบามบามอยู่พี่น้องเอ้ย
เอียงอะ
มากี่ชาแนล
เออ หมูยอคือว่าคุณกับ FC คะ
กินอยู่
แม่ดูได้ไหม
อ่า
แม่แห้งเผ็ด
ตามภาษา
ถูกยะ
พอแล้วมันเผ็ดพอแล้วหนูพอแล้วค่ะ หนูจะกินเยอะๆให้ FC ดูหันมาสิคะหันมาหา FC
กินโชว์ลูกกินโชว์หน่อยนี่แซ่บไหมคะ พี่มาร์ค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 สวัสดี
เดี๋ยว
ตีไปใส่
ยัง
เห็นไหมขายโจะโจะยินบ่
พี่น้องเอ้ยอยากกินทอดไข่ดาวฝีมือเจ๊เย้าคือสิแซ่บ
อือ
ไม่เป็นไร
เจ็บไหม
เดี๋ยวเจ็บไม่ไป
เออ
ก็อยู่ที่หลังได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกผัวไปด้วยหาดอก
เอา
ผัวไปผัวไปกินข้าวน้ำหมูนะ
ผัวถ่ายคลิปอยู่ไม่ได้กินมัน
อ๋ออ๋อ
เผ็ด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 
ก็จะกินร้ายอ่ะ
นั่งเผ็ดนั่งเผ็ดนั่งเผ็ดโอ้เผ็ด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 โอ้เผ็ดดิเขาข้ามน้ำข้ามได้คนนี้
เต็มปากเลย
เห็นไหมขายโจะโจะ
ใช่ไหมลูก
ติดปลาเปียหมูปลามันจะได้เสียงใจไม่ไม่กินเยอะเลยอยากดู
อร่อยไหมฮะเผ็ดไหมหนูกินเผ็ดหนูกินเผ็ดได้ไหมบอก FC ดิไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าได้ โอ้เธอไม่ได้แล้วทีไม่ได้แล้ว
ดูดีๆเดี๋ยวทำดีๆ
อืมเบิ่งความแก่นนั่งไปก่อน
แล้วตกค่ะ ไปอ้วกข้างนอกเด้อเดี๋ยวแป้งไปจะอ้วกอ่ะ
ไปแล้ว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 นี่นี่นี่
ยังน่ะ
เผ็ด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 อะไร ลูกเผ็ดแล้วลูกลูกเผ็ดใช่ไหมคะไปแล้วไปแล้วรถไหม้ไปหนังรถไหม้
มาหับเนี่ยเอาของเก่ารถมาส่งของเก่ารถมาเหี่ยวใจไม่กลางก็แล้ว
รถใหม่เจ๊หญิง
ดาวสื่อสดนี่
ชื่อสวดปะไหนลูกไหนดูดิหันมาดิ